สิบ วิธีการเลือกแก้วน้ำ เวลาที่คุณต้องการดื่มเครื่องดื่มที่โปรดปรานในแต่ละชนิด ต่างก็มีแก้วคู่ใจซึ่งถูกออกแบบมาให้เหมาะสมกับเครื่องดื่มนั้น เพื่อให้สัมผัสถึงความกลมกล่อม นุ่มนวลกับรสชาติแก้วที่ถูกสร้างในรูปแบบโค้งเว้าหรือขนาดที่ต่างกัน มิใช่เป็นเพียงเพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ถูกออกแบบโดยผ่านขั้นตอนการค้นคว้าวิจัย และคำนึงถึงความแตกต่างในรสชาติของเครื่องดื่ม องค์ประกอบที่จะทำให้ได้รับอรรถรสที่สุดจากการดื่มเครื่องดื่ม การไหลของเครื่องดื่มเพื่อให้สัมผัสกับจุดรับรสชาติในร่างกายของเรา หนึ่ง แก้วน้ำจะมีปากเป็นรูปทรงตรงสำหรับดื่มน้ำเปล่า เพราะไม่จำเป็นต้องเป็นการสูดดมกลิ่นเหมือนการดื่มไวน์ ส่วนการจับสามารถจับที่ก้นแก้วหรือตัวแก้วได้ สอง แก้วไวน์ขาว แก้วไวน์ขาวกับแก้วไวน์แดงจะมีรูปทรงเดียวกัน แต่แก้วไวน์ขาวจะมีขนาดเล็กกว่า เนื่องจากไวน์ขาวนิยมดื่มเย็น ถ้าใช้แก้วขนาดใหญ่ใส่ไวน์ขาว ความเย็นก็จะค่อยๆลดลง แก้วไวน์ขาวมีลักษณะบางใส เพื่อที่ผู้ดื่มสามารถดูสีไวน์ได้อย่างชัดเจน มีก้านไว้สำหรับจับไม่ให้สัมผัสกับแก้วโดยตรง เพราะอุณหภูมิจากมือเราจะทำให้อุณหภูมิของไวน์สูงขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนก้นของแก้วไวน์ขาวจะอ้วนและค่อยๆแคบลงในส่วนของปากแก้ว และเพื่อให้ได้กลิ่นของไวน์รวมตัวกันที่ปากแก้ว ผู้ดื่มจะสัมผัสกับกลิ่นละมุนของไวน์ได้อย่างดี แก้วไวน์แดง แก้วไวน์แดงเป็นลักษณะเดียวกับแก้วไวน์ขาว แต่มีขนาดใหญ่กว่า เนื่องจากไวน์แดงไม่นิยมดื่มเย็น จึงสามารถใช้แก้วขนาดใหญ่เสิร์ฟได้ การรินไวน์นิยมรินสามส่วนสี่ของแก้ว การจับแก้วก็สามารถจับได้ทั้งก้านและก้นแก้วค่ะ สี่ แก้วฟรุตแชมเปญ มีลักษณะทรงสูงยาวเรียว ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเล็ก แก้วชนิดนี้เป็นแก้วที่ใช้ดื่มกับแชมเปญ ห้า แก้วแชมเปญ แก้วชนิดนี้มีรูปทรงคล้ายดอกทิวลิป วิธีรินหรือดื่มก็เหมือนกับแก้วฟรุตแชมเปญ คือรินเพียงครึ่งแก้ว การจับก็จับก้านหรือจับฐานของแก้วเท่านั้น และแก้วชนิดนี้นิยมนำมาใส่ค็อกเทลด้วย หก แก้ววอสเซอร์แชมเปญ สามารถใส่แชมเปญหรือสเปกกิ้งไวน์ได้เช่นกัน จะนิยมใช้ในเครื่องดื่มฉลองมงคลพิธี ซึ่งการดื่มไม่ต้องพิถีพิถันมาก เช่น งานแต่งงาน เจ็ด แก้วมาร์ตินี่ แก้วมาร์ตินี่จะมีส่วนประกอบเหมือนแก้วไวน์ คือจะมีสามส่วน ฐาน ก้าน และส่วนที่เป็นถ้วย แก้วชนิดนี้จะมีส่วนก้นแหลม และส่วนปากจะบานออก ซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของแก้วชนิดนี้ แปด แก้วเบียร์ แก้วเบียร์มีรูปทรงหลายแบบ ได้แก่ แก้วเบียร์ที่มีก้านก้นและฐาน แก้วเบียร์ที่ไม่มีก้าน มีส่วนเว้าเหมือนเอาใต้ก้นแก้ว แก้วเบียร์ที่ไม่มีก้านแต่มีหูจับ ซึ่งมีเนื้อแก้วหนากว่าชนิดข้างต้น แก้วทั้งสามชนิดข้างต้นจะไม่มีข้อใดได้เปรียบและเสียเปรียบในการดื่มเบียร์เท่าไหร่นัก เก้า แก้วลิเคียว เป็นแก้วทรงตรงขนาดเล็ก ส่วนมากจะมีขนาดของแก้วประมาณ สองถึงสาม ออนซ์ ใช้ใส่เหล้า สิบ แก้ววิสกี้ซาว มีลักษณะรูปร่างของแก้วคล้ายกับแก้วลิเคียว แต่มีขนาดใหญ่กว่าเล็กน้อย ปากแก้วจะไม่โค้งเหมือนแก้วไวน์ นี่ก็เป็น สิบ วิธีการเลือกแก้วน้ำเพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ